ต้องลุยต่อครับสองนัดสุดท้ายเนี่เบิร์นเงียไม่ไ้หรอกมาสิเ่นอะไรกันนียใส่สัวีครับ อยเป็นทางลุกต <iy> so ัวเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยรถสึงกลับอันตรายมากมันเสร็จักลาง กบเออลยนะครับไห้ัินพักเลยเพราะวันนี้บ้านเราครับน่าจะน่าจะลุยมาครับหน้าแบันนี้อีหน,น้าตองมาครับโรเบนนาจะขอ,อนเตียเเดี๋ยว,อว่อันนี้ไ่รอเราก็น่าจะไหวครับกีบกแปสิ่ครับ It hasn't arrived just yet, but it will do shortly. Glad to report, though, that that hasn't affected the crowd who are here in good number and indeed in good voice. And the game will be underway very soon. The Estadio do Dragão in Porto, distinctive in so many ways by comparison with its Lisbon rivals. We have already started here. Who do you think this turns on, Jim? I'd be hard-pressed, Peter, to find a defensive midfielder better than Wilfred Ndidi. His defensive numbers have been amongst the best in Europe's top leagues, and I just love his, his attitude, his determination, his dedication, and his decision-making. He knows exactly what to do and when. A real unsung hero. Yes, he'd be my pick too. It's going to be all about how they get the best out of him forward it goes out to the left it goes he's making good use of his strength there just refuses to be out muscled here plays it long he's through goes for goal oh, Good stop that wasn't easy well that was high oh <laughs> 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 โมโไม่กล้าร hey, ับครับต้องปัดเอาไว้ยูซี่ดีฮอโยนมาโค้งโแล้เขาหัวย่างน้ดีไหมบีกี้บูสตี้ดีอมาดีดีดีมาบีดีดีครับไม่ได้ เลือสดเียมครเดี๋ยวมีทิพไพรเฮราโชหางล่างลุ่นะครับแล้วเลือดตบเข้าก้าวยิง oui, uh, ่าวที่วช้บิทย่าบอลนี้เข้าทางครับเกเลอตเาวหอนะงไอีเกราโชแล้วยหลยิงซ้ายนะครับ That was no routine save. Bianchi really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was. Ndidi. And Ndidi, and plays it forward. <laughs> yeah, yeah. the score. No good. The no the remains. Remains. Yeah. yeah. To get get นี่ครับฉกขับขดฉกวป e กเอ้อ้าวโตรงฮีกี้เลยครับเปิดเตียนแล้วลายอกไว้โดนหลอกมีเอนดีดีเอาขวางแตไม่ใช่ครับคนลตัวแต่คุณดูสอ้าวคุณนะวคนบอกเยงบลอกเกียงมืด

เ็นเกมงิสเตอร์อเฮ้ยเป็นของเบอร์มิงแฮมต่อฮะขอเมื่อกี้เราหมุนตัดออกโอ้โหตัดได้แล้วแต่เข้าทางครับน่าน้าเปการเล่นนี่ก็ตัดได้คยิงเป็น็อกครับ

กลับมาเลยครับอินดี้ที่ครูดุสในอินดี้แล้วไม่ใส่เลยครับอินี้ทีครับอินดี่วอลนะครับโยกกดนตักเข้ามาแล้วติดบล็อกครับเอ้าฮิกกี้โชคได้อีกเด,นกนดินไปนี่อ<า>้าวลืมบอลพอเดินไปนี่เดินไปเี่ครับเยี่ยมเลยพริตชาร์ดวิววิวครับ to Canada. Oh, he's got it. He's got it. Oh, he's lucky. He's running but the dog is in the way. He's got it. There's the end of the first half. Outside to draw blanks at 12 at times but it's not worth to try anything. So there was the first half. So there was the first half. A very entertaining half, Peter. The game's been played at a really good intensity it's been open. <laughs> it's um, been quite end-to-end. -end, <laughs> <but laughs> i think the crowd are really <laughs> immersing <laughs> themselves into this. and i just <laughs> hope we get <laughs> more of the same in the second half. something to look forward to. interesting half. just missing goals. so we're already into the second period. Title game so far. Can that change now? to Buchanan cuts it out. Gets it up for the colour. What did he get? Thank manyone's on. Hall. Birmingham. Their manager to thank for the last result. นีี้เอากหลระคุลงมาช่วยปั้มเรได้แล้วมีตัวแล้วหมาครับหมาไปดีดีเอ้โุลหลุดมาแล้วครับน้ำหนักดีเลยทีเดียวนี้หนักดีเลยแล้วโดนดึงนิงกระจายกันมาแล้วโอ้ยนะเจ้องดึงและยิงด้ขวาครับประโยชนแล้วโปกเปอร์ให้ครับ

เ็นแ่หนึ่งจริงๆแม้แต่อยู่ในคะแนนใกล้เคียงกับเราน่าจะอยู่ที่98เขต้องการแทมนะครับและลุยไปยุคอนยุโเฮ้ยยุโรปเะไม่มีดิเอาลุกปันดีดีตหล่นนะเมื่อกี้เดี๋ยวฉันไม่ชิ้ไม่มี พี่หลครับนี่แค่ FA ครับโอ้โนี่กดด้วยขวาครับแต่ว่ามือเปลียงไวมากครับเตกมาให้กีกนะี้ครนะับพนะี่บอกคนระับโดนแล้วูินีอะไรมาเอ็นทีต่อซีดีเนี่ยโชล่าก่อนกระสานนูี่มานะครับ กลับขวาขับไม้ออคออกผมก็หลงว่าครับอีน้โชยิงวขวาเนยตั้งป <Trump 's S 2> ้อมยิงเ <again. S 2> ลยเรียหรอครับมาจ่ายมาลูกนี้ยิงนชยยืนตั้งป้อมยิงครับเซสวยแฮมแต็มมืมทำเป็นดีๆครับโอม่งขึ้มาแล้ว่ <It> s <S แ่ตัด ทาร์นี sociedad, ่ย์ปีน้ำซีดีิกกี้ครับอาวิกกี้สองเหียบเลยแต่วันนี้นะแล้วคเลือกในสามเหยียมานที่ดูซิลลี่ฮอล์แยิงแต่ว่าสองตัวไม่มีครับดซิลลี่ฮอล์ยิง ตรงนี้นี่สามครั้งแล้วนะผู้ตัดตัวมุ่งเป๊ะเลยแล้วเป็นดี่นี่แรกตัวมั่งอะ

now, oh, uh, intercepts Interception. Really Leicester are looking to make this one safe. They want to reduce the risk. Very well to intervene. Keeper's got good distance on that. There. Yeah, it's safe to say that they just need to make this to secure the win now.

ดูนะครับวันนี้มิเยอะมากซ้ายเราส่งดิสตราเมนโตมาเยอะครับวิกกี้ก็ถือว่าทำงานได้คไดน้น่าพอใจครับวันนี้รา่ว่ากัใช้เวลาไปเยอะโดยจากการกระชากยาวเมื่อกี้แล้วจ่ายเพื่อนไม่ตรงนี้น่าจะกำลังขาแขวงครับมาดีดีเยอะ Yeah. Lester just have to run down the clock. Yeah. Lester can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think. Buchanan drives it forward. Yeah. He's got away! <laughs> Leicester hold on. It's a narrow sweep. Get a luck, some judgment, one 0 the score at the final whistle. Yeah, it was never a match that was going to blow us all away, Peter, but I felt the team did a lot right, especially that well-timed goal. Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home. เอาเราเจ็ดสิบสอครับแล้วก็เจ็ดสา้เอมีโอกาสคนระับต้องดนในเว็บอมคนระับโอ้ยังมีโอกาสคนระับอบอลเลีแพ้นะครับ ชนะได้ครับเป็นประตูสำคัญแรกอีเทราชูบีกาเซียโอ้ยยิบสามนะครับไม่ได้ทิ้งเลยครับจากกิโหน้าครับสูงเท่าไหร่เนี่ยเอาไว โอ้โมมีเซนทางด้านแบบส้วยครับน่าสนใตังนี้เซนขมาคนอ้าวมีคนนะมีอนโอ้โหมนี่ครับแล้วก็ตันโจ้กับไม่ไหวครัผมเอ้าหนุต่อครับผม